สวัสดีจ้าทุกคน พาทุกคนมาชมดอกแดฟโฟดิลที่ปลูกไว้ในกระถางนะจ๊ะ แดฟโฟดิลนี้ก็จะเป็น หัวนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ก็ เราปลูกครั้งหนึ่งเขาก็จะ เกิดมาเองทุกปีเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็ ปลูกหลายปลูกนานแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่เขาก็มีหัวของเขาอยู่ เขาก็เลยเกิดมา ใหม่นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้า สวยมากเลยจ้ะ จ้ะ ลวนดมดูแล้วกลิ่นเขาก็จะหอมนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แดฟโฟดิลในกระถางนะจ๊ะ อันนี้ก็ <coughs> เป็นกระถางที่ ปลูกนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่งนะจ๊ะทุกคน สวยงามนะจ๊ะ ดอกของเขา คลิปนี้รวนขอจบไปแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณจ้ะที่มารับชม สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า